คุณผู้ชมค่ะคู่รักสายบุญมาอีกแล้วค่ะ กล่าวแบบนี้นะคะคุณผู้ชมคิดว่าเป็นใครกันบ้างนะคะในสมาคมคู่รักสายบุญนะคะหรือว่าคู่รักในสายหมอลำเนี่ยคิดว่าเป็นใครถ้าจินพูดมาแบบนี้เนาะหลายคนก็อาจจะมีคู่ที่คิดออกบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้ที่จินมาพูดถึงมาสื่อถึงเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้เลยค่ะนอกจากบอสบอยศิริชัยนะคะแล้วก็ซ้อแอนอรดีค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะทำบุญใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ได้ไปด้วยตัวเองนะคะเนื่องจากว่าติดงานเนาะก็ส่งตัวแทนไปนะคะก็คือครอบครัวนะคะคุณผู้ชมคะส่งคุณย่าคุณยายไปเนาะแล้วก็น้องเพชรน้องพลอยนั่นเองค่ะซึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นบุญครั้งใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะก็มีทางเพจนะคะของคุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่นะคะได้ออกมาสื่อถึงเรื่องราวนี้ด้วยค่ะโดยที่บอกว่าคู่รักใจบุญส่งลูกสาวและแม่แตนมอบศาลาปฏิบัติธรรม บ้านเกิดแอนอรดีเรียกได้ว่าอิ่มบุญไปพร้อมๆกันเมื่อวันนี้ช่วงเช้าแฟนเพจบอยศิริชัยได้โพสต์ว่าทั้งคู่ได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่บ้านเกิดของแอนอรดีซึ่งวันนี้เรียบร้อยและได้มีการมอบศาลาให้กับวัดเช้านี้และได้มีการเลี้ยงโรงทานสำหรับผู้ร่วมงานด้วยวันนี้น้องเพชรน้องพลอยและยายแตนเป็นตัวแทนผมแล้วก็แอนอรดีถวายศาลาปฏิบัติธรรมอเนกประสงค์เพื่อใช้ในศาสนกิจ วัดบ้านห้วยเตยบ้านเกิดของแอนอรดีและมีโรงทานก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงสายบุญก๋วยเตี๋ยว200ถ้วยครับอันนี้ก็เป็นโพสต์นะคะจาก ข้อความของบอสบอยศิริชัยนะคะที่บอกว่าวันนี้น้องเพชรน้องพลอยนะคะแล้วก็ยายแตนเป็นตัวแทนผมแล้วก็แอนอรดีถวายศาลานะคะคุณผู้ชมขาก็ประมาณนี้เนาะที่บ้านเกิดของซ้อแอนอรดีนะคะอยู่ที่วัดบ้านห้วยเตยนั่นเองค่ะโอ้โห คุณผู้ชมขาครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยก็ว่าได้เนาะ สำหรับนะคะซ้อแอนอรดีแล้วก็บอสบอยศิริชัยนะคะทำบุญร่วมกันเนี่ยเยอะมากๆก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมขาทั้งบอสบอยเองก็มีทั้งครูบาอาจารย์อยู่หลายๆที่นะคะครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญครั้งใหญ่นะคะร่วมกันกับทางครอบครัวนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็เป็นการทำบุญนะคะที่มอบโอกาสให้ใครหลายๆคนนะคะได้ไปร่วมทำบุญด้วยก็ว่าได้นะคะอิ่มบุญอิ่มใจไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมขาที่สำคัญมีการเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลงทานด้วยนั่นเองค่ะ200ถ้วยเลยนะคะอยู่ที่วัดบ้านห้วยเตยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขาก่อนหน้านี้นะคะทางบอสกับซ้อนเนี่ยค่ะก็เดินทางสายบุญมาโดยตลอดนะคะคุณผู้ชมขาวางจากเทศกาลต่างๆนานานะคะคุณผู้ชมก็เข้าวัดทำบุญตลอดค่ะแล้วก็มีการมอบอะไรหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆนานานะคะให้กับวัดแล้วก็สถานที่ต่างๆเนี่ยก็เยอะมากๆพอสมควรค่ะถ้าว่างมีโอกาสนะคะบอสซอก็จะไปนะคะแต่ถ้าครั้งไหนที่ตัวเองตั้งใจทำแล้วก็ตั้งใจสร้างเหมือนครั้งนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่มีโอกาสได้ไป แต่ตัวเองได้ทำได้สร้างมาแล้วนะคะก็ให้ครอบครัวไปแทนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้นะคะซอก็ไม่ได้ไปเนาะถึงจะเป็นบ้านเกิดของซอเองนะคะแต่ว่าก็ติดงานกันนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เลยส่งครอบครัวนะคะยายแตนไปแทนนั่นเองค่ะพร้อมน้องเพชรน้องพลอยนะคะครั้งนี้น้องเพชรน้องพลอยก็น่ารักแล้วก็รู้ความมากค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ดื้อเลยนะคะรู้ว่าไปวัดเนี่ยน้องก็ไม่ดื้อเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะรู้ความมากๆเลยค่ะฉลาดมากนะคะคุณผู้ชมค่ะน่ารักสมวัยนะคะคุณผู้ชม นี่นะคะก็อนุโมทนาสาธุด้วยละกันนะคะขอให้บุญครั้งนี้นะคะส่งผลให้ครอบครัวนะคะมีแต่เจริญเจริญขึ้นไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะขออนุญาตนะคะประกาศเนาะจากทางคณะหมอลำใจเกินร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างด่วนๆเลยนะคะบอกว่าคณะหมอลำใจเกินร้อยขอชี้แจงอย่างเป็นทางการว่าตารางงานการแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อยในวันที่ 18 ธันวาคมทางคณะได้ยกเลิกและคืนสัญญาการแสดงกับผู้ว่าจ้างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเป็นผลให้ไม่มีการแสดงในวันดังกล่าวเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดและก็สับสนหากพบว่าประชาสัมพันธ์การแสดงของคณะหมอลำใจเกินร้อยในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ขอชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกันว่าไม่เป็นความจริงนี้นะคะจากเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะได้ออกหนังสือประกาศเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ในวันที่ 18 เนาะทางคณะได้ยกเลิกแล้วก็คืนสัญญาการแสดงแล้วนะคะคุณผู้ชมขาก็คือคืนสัญญากับผู้ว่าจ้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งเป็นผลไม่ให้มีการแสดงในวันดังกล่าวแล้วก็คือวันที่ 18 ธันวาคมที่จะถึงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมขาก็เรียนมาเพื่อให้ทุกคนทราบทั่วถึงกันถ้ามีประกาศนะคะแสดงในวันที่ 18 นั้นถือว่าไม่เป็นความจริงนั่นเองค่ะก็มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะบางท่านเนี่ยค่ะบอกว่าอยากให้ทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยลงโปรแกรมการแสดงปี 68 ให้ทราบด้วยเผื่อมีเจ้าภาพสนใจว่าวันที่จะว่างติดต่อไปครับนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนมากนะคะก็อาจจะยังไม่ลงเนาะถ้าเจ้าภาพเนี่ยอยากจ้างอะไรวันไหนเนี่ยค่ะก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะแล้วทางเพจหรือว่าทางแอดมินเนี่ยค่ะผู้ที่ดูแลคิวงานผู้บริหารเนี่ยเขาจะแจ้งเองว่า วันที่เจ้าภาพที่จะจองเนี่ยค่ะมันว่างหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่ว่าจะไปดูคิวงานบางทีนะคะทาง บางทีทางคณะผู้บริหารอาจจะจัดเรียงคิวยังไม่เสร็จสมบูรณ์ก็ว่าได้เนาะถ้าสนใจที่จะจ้างเนี่ยค่ะให้โทรไปสอบถามทางคณะได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะสามารถรู้ได้ทันทีว่าวันที่เราจะจ้างเนี่ยค่ะมันตรงกับวันไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ดูตามสถานการณ์ไปแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ถือว่าแจ้งให้ทราบตามไปนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือว่าแจ้งให้ทราบตามกันไปนะคะในวันที่ 18 ยกเลิกนะคะคุณผู้ชมขายกเลิกแบบกระทันหันเลยเนาะถ้ามีประกาศออกมานะคะก็ถือว่า ไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าวันที่ 18 เนี่ยยกเลิกการว่าจ้างการแสดงไปแล้วนะคะ ก็คงไม่มีแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะนอกจากจะมีคิวงานเข้ามาใหม่แบบกระทันหันกระชั้นชิดนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีเข้ามาแบบกระชั้นชิดเดี๋ยวทางเพจก็คงแจ้งอีกทีค่ะ ขออนุญาตอัปเดตคิวงานค่ะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยละกันนะคะในวันที่ 17 เนาะอยู่ที่วัดตะโกนะคะตำบลห้วยแคนนะคะอำเภอห้วยแถลงนะคะ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันที่ 19 งานงิ้วบัวขาวนะคะอำเภอกุฉินารายณ์ค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็คิวงานประมาณนี้เนาะถึงวันที่ 19เนี่ยค่ะนอกนั้นก็ยาวถึง 31 เดี๋ยวจินจะมาแจ้งให้ทราบเรื่อยๆแล้วกันค่ะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ทางคณะหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ครั้งนี้ก็อนุโมทนาบุญสาธุนะคะ กับทางบอสกับซอนแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ ที่ได้ทำบุญใหญ่ในครั้งนี้เช่นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้จินเองก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะ ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ